และตอนนี้นะครับเราอยู่กับสองหนุ่มแล้วนะฮะน้องพิมพ์และมาร์คภ
เยู
มิสวัสดีคร้ับ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆต้อนรับสู่รถอะไรเบรกของพวกพี่
เป็น
ครับ
เท่ไหม
ยังไง
ถือว่าใช้ได้ครับมันเหมือนสวนสนุกอ่ะ
เฮ้
ใช่ไหมใช่ไหม เรายกห้องรับแขกมาไว้บนนี้เลย
ถูกต้อง
เออ
แล้วปกติเราจะมีแขกรับเชิญคนเดียว วันนี้เป็นวันแรกที่เราแบบเป็นแขกรับเชิญสองคน
โชคดีนะที่ฉันมี prop เยอะเตียงต่างกระมังอะไรฉันก็นั่งได้
ถูกต้อง
happy เอาล่ะเด็กๆตอนนี้ทำอะไรกันอยู่บ้าง
ตอนนี้ครับก็มีผลงานก็คือเราจะออกเพลงใหม่ครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้ปล่อยให้ฟังทาง KKBOX แล้ว ก็จะปล่อยให้ดาวน์โหลดวันที่
อ่า
สิบเอ็ด เมษายนนี้
ครับ
ครับผมรหัสดาวน์โหลดดาวน์โหลด
เออ
ดอกจันหนึ่งสองสามสองหกสองหก
อ่า
ดอกจันหนึ่งสองสามสองหกสองหกประเด็นคือเรารู้ชื่ออ่ะคนนี้มาร์ค
สองหกเออ
<laughs>
ภูมิ
ใช่ครับ
คนนี้พีม
อันนี้น้องพิมพ์
เรามีชื่อวงไหมอ่ะ
มีครับ
ครับ
ชื่อวงว่าอะไร
ชื่อ พี เอ็มพีครับ
พี เอ็มพี
พีเอ็ม
อ๋อ
เอ็ม พี
พี
ก็คือมาจากชื่อป่ะ
ใช่ครับ
พีมาร์คภูมิ
เอ
ใช่แล้ว
พีมาร์คภูมิ
อ
พี เอ็ม พี สวัสดีค่ะพี่
เออ ใครวะ
ใครครับ
ฮะ
ใครครับ
แค่รู้สึกว่าต้องทักทาย
อ่า
อ๋อ
ดีไหม
อ่องพบ
ดีครับดีดี
เฮ้ย
ประชาชน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
สวัสดีครับ
ชอบที่น้องก็เล่นไปกับเราด้วยเออ
เข้าใจใช่ป่ะ
เราอยากรู้ ทำไมเขาถึงจับเราสองคนมาคู่กัน
เหมือนกับ
ผมลิขิต
อุ้ยตายละ
<laughs> ตอนแรกมันพรหมลิขิตแหละครับ หลังจากนั้นมันก็กรรม
ฉันบอก
เป็นกรรม
ล้วนๆ
แล้วแก
ล้วนๆเลย
เขากินกันป่ะ
ใช่ไง
บ้า
บ้า
ฉันว่าต้องมีอะไร
ไม่ใช
แกแก
อื่ม
การที่เรากระซิบกันแล้วน้องเขาตอบแสดงว่าน้องเขาได้ยินเหรอวะ
ได้ยินได้ยิน
เออดิได้ยินได้ไงวะ
เอาเหรอเอาเหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอบอกชื่อเพลงก่อนดีกว่า
เออ
ซิงเกิลแรกอยากบอกว่าเพลงชื่อชักชาครับ
ชักช้า
ชักช้า
ใช่
ด่ากันหรือเปล่าชักช้า
พูดอีกในหนึ่งคือชักช้าระวังทองนะจ๊ะ
ปลา
เอ
เฮ้้ย
ย พี่อ๋องไม่ได้
ไม่ใช
เอาไม่ได้เหรอ
น้องยังเด็กอยู่เลย
เอาเหรอเอาเหรอชักช้ายังไง
แบบประมาณว่าแบบเนื้อเพลงเราก็จะแบบ
ประมาณว่าเหมือนกับว่าชีวิตวัยรุ่นนะครับถ้าอยากทำอะไรก็ทำชอบใครก็ชอบบอกเขาไปเลย
อ่า อ่า
อย่ามัวแต่ชักช้าอยู่ไม่งั้น
เพราะว่าถ้าชักช้าเนี่ยจะโดนคนอื่นเอาไปกิน
เออหรือข้าไปแดก
เนี่ย
มาขับให้แดกนั่นเอง
หรือภาษาไทยคือข้าไปรับประทาน
เอ
ในภาษาอังกฤษคือ
อ ขับไปแดกนั่นเอง
ข้าไปแดก นะฮะ
เออเออ
เป็นเพลงสไตล์ไหน
จะเป็น pop dance ครับใช
Pop dance
่
อยาก
มีท่าประจำไหมท่าประจำเพลงมีไหม
โอ
เออเออเออเป็นแบ้บท่าฮุกอะ
ถ้าฮุกค่อนข้างยากครับ
ท่าฮุกค่อนข้างยากมาก
ไม่ขนาดนั้นฮะ
ไม่ใช่
อยากให้สอน
อ๋อเหรอ
อยากให้สอน
สอน โอ
แมงทาลางปะเนี่ย
้ ไม่ใช่ท่าล่างครับคือมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าการเต้นของเรามันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
มันจะเป็น American style hip hop ไปเลย
ใช่
American Style Hip Hop
คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
คือแบบท่ามันจะเป็นแบบ
อ่าท่ามันจะแบบรุนแรง
แบบ
อ๋อเอาอ๋อ
เออ
เราเข้าใจ โอเค ดีแล้วที่ไม่สอนเต้น
ท่ามันจะเป็นแบบนี้
จริง
ตามไม่ได้ชัวร์ๆกระดูกกระเดี่ยวมันพัง
เพราะอะไรรู้ป่ะหนึ่ง การที่น้องจะเต้นแรงๆบนรถแบบนี้ฉันไม่มีลูกไปคืนแม่เขา
ลวก
ใช่ใช่
ฉันกลัวน้องเขากระเด็นหลุดออกไป
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า แกแก มีเทปนึงอ่ะเกือบเกือบเกิดเหตุการณ์อะไรแรงเกิดขึ้นนะ
เออ
พี่ดาวเกือบหลุดออกไปเลยนะ
จริงเหรอ
เพราะเต้นยั่วแขกรับเชิญแก นางเอาขาขึ้นมาหมุนบนเนี้ย
อยากรู้ป่ะว่าเป็นยังไง
โอ้
เออ
อยากเห็นน่ะ
ยายายา
เทปใครเทปใครจะไปดู
ไปอ่านดูรีรันเอา
ยายา
เทปใครเดี๋ยวผมไปดู
เอง
เทปนี้ชื่อนี่น้องนี่เอ
น้องตามป่ะ
เอฟอ่ะไม่ใช่
น้องเต๋า
น้องเต่า เอ เอ
เออ
ฟ
พี่ไม่เลือกหรอกจริงๆ
นางยั่วน้องเต่า
พี่ยั่วทุกคน
อ่ะ
แต่ได้บ้างปะไม่มี
ทำไมถึงได้มาทำงานร่วมกัน
คือเหมือนกับว่าน้องมาภูเขามาจากอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งก็คือโปรเจกต์จีจูเนีย
ใช่
เอ้ยจีชูเนี่ยโปรเจกต์เดียวกับตาตัน
อ้าวแล้วพี่ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ของผมออดิชั่นเข้ามาทีหลัง
โอเค
ใช่
ของค่ายมันเป็นกิจกรรมของทางค่ายเรียก
พี่มาจากสไตล์แก๊ง
ใช่เขาหาเอ่อเหมือนกับคนเข้ามา recruit เข้ามาในค่ายศิลปินหน้าใหม่ตอนนั้นก็เห็นโอกาสก็เลยบอกว่าเข้ามาดูก็ได้อะไรคือตอนแรกก็จะเข้าจีจูเนียเหมือนกันมีคนโทรมาชวน
อ๋อ
อ่า
แต่เหมือนกับว่าคือช่วงนั้นติดเรียนด้วยก็เลยไม่ได้
เออ
จังหวะไม่พอด
เอีอ
นะแต่ by the way แล้วคนละโครงการแต่มารวมกันได้เป็นแบบว่าส่วนผสมที่ลงตัวเกิดพศอะไรกันครับ
พรหมลิขิตไง อืม
สี่ศูนย์ครับ
ซีหนึ่งครับ
แป๊บนึงนะแก
ไปไหนพี่ ไม่เอาอย่าบ้า
เดี๋ยวแก ฉันเอานิ้วเท้าขึ้นมานับยังไม่รู้เลยอะว่าฉันห่างกับเขากี่ปี
ฉันพูดเลยนะการที่ฉันเกิดอะ สามห้า ฉันแก่กับน้อง
เฮ้ย สามห้า ถุยสามห้านั่นอายุใช่ไหม
ดาว
<laughs> อย่ามาว่าการที่น้องเกิดสามหนึ่งแล้วพี่เกิดสามห้าคืออะไร
พี่แค่ พี่อายุแค่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
พี่เกิดสองเจ็ด
นี่ ก็ผ่านมาแล้วมาวันเกิดอ่ะก็สามสิบแล้วมา
ยัง ยังยัง
อ๋อเหรอโอเค
ยังไม่ถึง
ก็ปีนี้สามสิบ
งั้นแสดงว่าก็ยัง
มาร์คภูมิ
มันยังไม่ถึงเขาไม่ให้นับ
<laughs>
อ๋อเหรอโทษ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 
มาร์คภูมิขยี้จุดแบบเนี้ย
แก่ให้ทันพี่แล้วกัน
เออ
อ๋อ
แน่จริงแก่นั่นกูดิอ่า
เออตอนแก่เท่าพี่พี่เอาแก่กว่าแล้วเว้ย
ดาวดาว
โอ้เก็บเลข
ฮะ
มีแต่เสียกับเสียเข้าใจใช่ป่ะ
สี่เลย
ผมสามพี่ไปถึงห้ายังฮะ
เข้าใจ
เออ
เออ
อุ้ย
ผมล้อเล่นนะล้อเล่น
ช็อกแป๊บ
น้องบอกว่าตอนน้องอายุสามอ่ะเลขสามเราเลขห้าซึ่งคิดจริงๆ ก็จริงว่ะแก
แกจริงคนเดียวฉันแค่สิบปีน้องเกิดสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
พี่ก็เลขสี่ไง
เฮ้ยพี่เกิดสามหนึ่งขอโทษ
ดาว
โอเค
ดูดูปากดีเจอ่องนะครับ
ครับ ฉันทอดทิ้งเธอฉันพูดเลยเรื่องของอายุเนี่ยนะฉันต้องทอดทิ้งเธอหน่อย
ใช่ไหม happy มีแฟนยัง
ไม่มีครับไม่มีจริง
ไม่มีครับผม
ทำไมทำไมถึงยังไม่มีวัยรุ่นมันเป็นวัยของความคึกคะนอง
แล้วว่า
เนาะ
เราเรียกว่าแบบ
มันเป็นวัยของฮอร์โมนมันต้องพุ่งพล่าน
มันต้องอยากลองอ่ะ
อยากลองอะไรอะ
เรียกว่าคุยเอ้ยลองอะไรฮะ
อยากลองคุยด
อ๋อ
อ๋อู
อ๋อโอเค
เรื่องการคุยมันก็มีแบบคุยทุกคนเป็นเพื่อนครับผมแต่ก็แบบถ้าแบบให้เขาเป็นแฟนกันตอนนี้ก็ยังไม่ดีกว่าเพราะว่าเราก็ยังมีงานมีเรื่องเรียนที่ต้องแบบต้องแบบทำให้นี่ดีกว่า
ฮะ
แกตอนเด็กๆอ่ะฉันก็ถูกบังคับให้ตอบแบบนี้เว้ย
ฉันพูดเลยนะทางค่ายสอนมาดี
แต่ฉันอ่ะมีผัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
<laughs>
ไม่คือจังหวะมันยังไม่ลงตัวด้วยแหละเหมือนกับว่าเราไม่มีเวลาจะเจอใครหรือว่าเราจะไปหาใครมากกว่า
เออ เออ
ถ้าเกิด มันถึงเวลาจริงๆมันก็คงมีแต่ตอนนี้ก็ไม่มีครับก็ทำงานกันไป
ก็ทำงานไปก่อนเรื่อยๆมาเรียงๆนกบินเฉียงมาเป็นหมู่
โฟกัสเรื่องงานดี
อ๋อ
อ่ะมาเป็นหมู่มาเป็นหมู่
น้อง น้องไม่รู้น้องไม่เข้าใจ
น้องไม่เข้าใจ
นี่แล้วถ้าสมมติว่าจะมีแฟนจริงอยากเรื่องคนในวงการหรือว่าคนนอกวงการ
เอาคนผมว่าของอย่างนี้มันไม่เกี่ยวอะเพราะว่าแบบเอาคนที่เข้าใจเรามากกว่า
อ
ขือ
จะนอก
ม
แค่ความเข้าใจ
วงการหรือในวงการ
อยู่
ไม่จำเป็นต้องดัก
พี่เข้าใจทุกอย่างเลยนะพี่เกิดก่อนหนูพี่เข้าใจโลก
ผมไม่เข้าใจพี่
ทุกคนได้ยินไหมครับ
ใส่น้ำผึ้งจะเป็นลมค่ะคุณกระดาษ
เป็นฉันฉันกระโดดแล้วดิ่งตัวลงไปแล้วแก ฉันพูดเลย
นี่ฉันให้ท่าขนาดนี้แล้วอะ
แกแกแกเราใกล้ถึงแล้วว่า
เอาจริงเหรอ
แป๊บนึงนะฉันขอส่งซิกก่อน หนึ่งสองเหยียบเบรก
โว้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย แก
อย่าบอกว่าไม่รู้
เหยียบจริงจังครับ อันนี้ไม่มีการเตรียมหรือว่าอะไรนะ
อะไรคือแบบเหยียบเบรกโอ้ย
อันนี้เล่นสด แม่ส่งซิกส่งซิกอะไรเหรอ
สงสาร
อยากบอกว่าขาฟาดเก้าอี้พี่ดาว
สงสาร เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรนะ
มีฟกช้ำ
ลูก
แป๊บหนึ่งแกเก้าอี้เป็นไรปะวะ
แน่นอน
เออเขาพังแน่เลยอะดูดิเป็นรูเลยอะจีน
เออเอาล่ะเอาล่ะเราถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่าว่า เออร้านที่สองหนุ่มจะพาเรามาเหยียบเบรกเนี่ยเป็นร้านอะไรครับ